สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในอ่านวันละบทนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ Film Relax in Heart นะครับผม เนื้อหาในวันนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาของท่านขงจื้อนะครับ ในอดีตนะครับ ท่านเล่าว่านะครับ เมื่อข้าพเจ้าอายุ 15 ปี ก็เริ่มอุทิศศึกษาตนเพื่อการศึกษา การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญที่ควรให้ความสำคัญตั้งแต่วัยเยาว์ ผู้ที่จะเป็นนักปราชญ์หรือนักวิชาการที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตจำเป็นต้อง อุทิศตนเองให้แก่การศึกษาเสียตั้งแต่วันนี้ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในวันข้างหน้า และเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับตนเองเอาไว้ตั้งแต่วัยเยาว์การศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง แต่อย่างไรเสียหากบางคน ขออภัยด้วยครับ หากบางคนมิอาจมีโอกาสร่ำเรียนตั้งแต่วัยเด็ก ก็สามารถร่ำเรียนในวัยผู้ใหญ่ได้เช่นกันสำหรับการศึกษาแล้วไม่มีคำว่าสาย ไม่มีคำว่าสิ้นสุด มีแต่คำว่าเพิ่มพูนทุกครั้งที่ได้ศึกษา ดังนั้นผู้ที่ศึกษาที่ดีต้องรู้จักหมั่นเพียรในการศึกษาอย่างไม่หยุดหย่อน จึงจะเป็นผู้ที่มีการศึกษาอย่างแท้จริง นะครับผม ถือว่าเป็นเนื้อหาที่ดีมากนะครับ เป็นบทความวันนี้เป็นบทความสั้นๆนะครับ ที่ไม่ได้ยาวอะไรมาก นะครับ การศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆ อันนี้ผมถามว่าสำคัญไหมสำคัญมากครับ ทุกวันนี้ผมเองก็ยังต้องศึกษาเพิ่มเติมอยู่เสมอนะครับ แม้บางเนื้อหาที่ผมอ่านมาแล้ว ผมก็อาจจะลืมได้ในภายภาคหน้า ผมก็ต้องศึกษาขัดเกลาตัวเองตลอดนะครับผม การศึกษาเป็นอย่างที่ท่านขงจื้อได้บอกเอาไว้นะครับ มันไม่มีคำว่าสายครับ มันมีแต่คำว่าเราจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ คนที่เก่งคือคนที่ไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วครับ จงทำตัวเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ การลงทุนในตัวเองเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในชีวิตคุณแล้ว นะครับ การซื้อหนังสือสักเล่มมานั่งอ่านใครก็ตามนะครับ ที่ไม่เคยได้อ่านหนังสือแบบว่าจริงๆจังๆในชีวิตอ่ะแบบอ่านหนังสือแนวพัฒนาตัวเองอ่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอ่ะคุณลองเริ่มดูนะ ซื้อสักเล่มนึง เล่มไหนก็ได้นะครับ เล่มที่เขายอดนิยม best seller คุณไปนายอินหรือเซียดบุ๊กอ่ะ มันก็ จะมีชั้นวาง best seller อยู่แล้วอ่ะ เลือกสักเล่มหนึ่งลองมานั่งอ่านดูนะครับ แน่นอนแหละว่ามันไม่ใช่กิจวัตรที่คุณเคยทำแต่นั่นแหละ เมื่อคุณเปลี่ยนมันได้ คุณกลายเป็นนักศึกษาตลอดเวลาเมื่อไหร่ชีวิตคุณก็จะก้าวหน้ามากขึ้นนะครับ มันไม่ใช่ว่าทุกเนื้อหามันจะดีหมด ผมไม่ได้บอกว่ามันดีหมด จริงๆมันแล้วแต่ว่าบุคคลนั้นๆจะนำเนื้อหาเนี้ยไปใช้ในชีวิตยังไงนะครับ คนอ่านหนังสือเยอะแล้วไม่พัฒนามีไหม ผมบอกเลยว่ามันก็มีเยอะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้นำเอาไปใช้ในชีวิต เขาแค่อ่านเฉยๆนะครับ แต่ถ้าอ่านและนำเนื้อหาบางข้อที่เราชอบไปใช้ในชีวิต ชีวิตก็ยิ่งดีขึ้นไปด้วย นะครับ ประมาณนี้ ก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม สุดท้ายนะครับ การศึกษานะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนเรียนรู้กันตลอดชีวิตนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ครับขอบคุณนะครับที่คอยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมใครที่ถูกจริตกับผมหรือว่าชอบความเป็นตัวของผมในการที่ผมทำ podcast หรือทำเนื้อหาเรื่องราวต่างๆคุณสามารถให้กำลังใจผมได้ในการกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแค่นี้ผมก็มีความสุขมากๆแล้วนะครับผมอีกหน่อยจะมีเนื้อหา premium content นะครับผม ยังไงก็ติดตามกันเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณนะครับอย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม